ว่าให้ไป player นะทุกคนนะ ไปร้อยห้าสิบอัดไปค่ะ เออละเออร้อยเก้าสิบอืมกงมา สวยงามทุกคน โอ้โหปอกเก้าไปค่ะ บวกมาอีกร้อยเก้าสิบบาท ปอกเก้าสวยๆ มา ขึ้นมาอีกนะทุกคนนะ โอเค ขึ้นมาเจ็ดร้อยแปดสิบสองอือคิดว่าแดงนะ อ่ะ แดงจริงว่ะทุกคน อ่ะ รอบนี้แดงไปเลยร้อยแปดสิบบาท มาขอสวยๆ จะบวกติดไหมเนี่ย ยังไง โอ้หกแต้มห้าแต้มนี่ว่ะ อุ้ย ขอแต้มเถอะนะ ขอแต้มเถอะสวยทุกคนบวกมาอีกแล้ว บวกกันยาวๆนะทุกคนนะ บวกมาอีกร้อยเจ็ดสิบอ่ะขึ้นมาเท่าไหร่วะแปดร้อยไม่ใช่เก้าร้อยแล้วเหรอเอาเงินยังไม่ขึ้น อ่ะขึ้นมาเก้าร้อยห้าสิบสวยๆทุกคน ตอนนี้บวกห้านะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องมาริวเช่นเคยอ่ะวันนี้นะเราก็จะมาตามบาคาร่ากันในกลุ่มนะทุกคนนะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน โอเค ก่อนนำเขาจะนำเขาจะบอกว่าอีกสิบนาทีเขาจะมานำนะทุกคนนะ โอเค เขาบอกว่าห้องเซ็กซี่ห้อง ซี ศูนย์ ห้า นะทุกคนนะ โอเค เราเข้าห้องมาแล้ว หมายแรก พี่เซียนเขาบอกว่าให้ไปน้ำเงิน player ไปค่ะ วันนี้ทุนห้าร้อยนะทุกคนนะ มาดูกันว่าเราจะได้กำไรกี่บาท หรือว่าเราจะหมดตัวนะทุกคน เราจะเชื่อได้หรือเปล่ามาดูกัน โอ้โห อ่ะหกแต้ม โอ้ยอ่ะไม้แรกลบเลย มาถึงก็ลบเลยนะทุกคนนะ อ่ะไม่เป็นไร